ผมอยากรู้ว่าตรงๆคือหลังจากทริปแล้วอ่ะพี่กับเชอ
พี่กับเชอเหรอ
ได้คุยกันต่อหรืออะไรอย่างนั้นหรือเปล่าไม่
ไม่เลย ทำไมเหรออยากให้พี่คุยเหรอ
อยากรู้เฉยๆ
อ้าวมึงกักนี่มึงแทงกักนี่
ไม่ ก็นั่นแหละตามที่ผมบอกอะว่าความรู้สึกผมเนาะกับเชอก็คือ ก็เป็นแบบ พี่น้องคนรู้จักกันคือพี่น้องแบบหนึ่งเหมือนกันไม่ได้โกรธไม่ได้งอนไม่ได้อะไรเลยแค่รู้สึกว่าสิ่งที่เป็นไปได้อะในตอนนั้นอะมันก็ มองไม่เห็นในตอนนี้ สำหรับผม
ถ้าตัด7วันที่ไปทริปด้วยกันออกถ้าทริปแม่งแค่ทำให้เรารู้จักกัน หลังจากเนี้ยมึงว่ามึงกับเชอ อยากคุยกันต่อในแบบทางที่พัฒนาตัวเองไปได้ไหม
ช่วงนี้อ่ะมันจะพัฒนากับใครก็เหอะ ยาก ยากมาก
อย่ามามองพี่แบบนี้นะ หวั่นไหวเด้อ เป็นไงบ้างจบทริป
เป็นไงบ้างเหรอ ก็ อกหัก <laughs> จบทริปไป
เฮ้ย อกหักกับใครอีกอะ
ฮะ
อกหักจากใครอีก
อกหักจากคนเดิมๆไง
แล้วตั้งแต่แบบหนูจบทริปมามีคุยกับแดเนียลเพิ่มไหม
คุย
เป็นไงบ้าง
ก็ตอนแรกก็ดีนะ ตอนแรกก็แบบว่าจะแบบจะนัดเจอกันแบบกินข้าวอะไรอย่างงี้กัน ก็แบบด้วยโควิดอะไรก็แบบ <coughs> ไม่มีร้านกินข้าวกันเนาะเออก็แบบนัดกันก็ไม่ได้เจอสักทีแต่คอกันตลอดอะไรเงี้ย
เออได้คุยกันต่อก็ดีแบบ
ไม่แต่พอรายการออกบางตอนอะพอตอนหลังๆอะหนู
หนูอินไงหนูอินไงเออหนูอินไงพี่รู้เลย
อินไง <laughs> หนูนี่โพสเลย <laughs> อะไรนะ ผิดเองที่ไปอินกับความสัมพันธ์ที่ปลอมตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยเขากดว้าวปุ๊บก็คือหนูก็ไม่คุยเลย <laughs> ทำไมกดว้าว
ว้าวเรื่องอะไร
ที่หนูโพสว่า
เฟกใช่ไหม
เออ
ก็คิดว่าด่าพี่ไง
ก็ใช่ไง
ด่าพี่เหรออ้าวแน่ชัดเจน
เออ
เนี่ยเห็นไหม
<laughs>
เนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะคือตอนนั้นมันด้วยแบบมันโมโหด้วยไงแบบ
โมโหก็คุยกับพี่ดิไม่เห็นต้องไปด่า
คือ มันงอนไงผู้หญิงบอกว่าโมโหจะบอกว่าแดเนียลฉันโมโหเธอมากเลยนะแบบที่เธอพูด
เออก็บอกดีว่าเออเรื่อง
จะบอกได้ไงมันไม่ได
ตอนแรกไม่รู้ว่า
้
ตอนแรกอะ ไม่แน่ใจว่าเรื่องพี่เปล่า
อืม
เออ พี่เลยกดว้าวไปเออถ้าด่าพี่หนูก็น่าจะมาถามพี่อะไรอย่างเงี้ย พี่เลยไม่ทักไม่อะไรเลย
ก็หนูคิดว่าพี่ก็แบบมี
แค่นั้นนะ
ผู้หญิงมีแบบสาวๆไงหนูก็แบบเออช่างเขาเหอะงั้นเขาก็แบบไม่ได้สนใจเรา
งั้นหนูไม่มีผู้ชายไง
ก็มีก็แบบบอกแล้วว่าไม่สวยแต่ก็ไม่ว่าง เออ
นั่นแหละ ไม่ได้ว่าอะไร
นั่นแหละ ก็ไม่ได้ว่าอะไรไง ยิ้มทำไม
เอ้า เห็นคนสวยก็ต้องยิ้มไง
ดูออกแล้วเนี่ย
มันงอน
<laughs> งอนเหรอเออหนูก็แบบหนูก็ไม่คุยกับเขาอะนี่ก็เพิ่งเจอเมื่อกี้
เออ มันก็งอนพี่วันนั้นน่ะ
เหรอ
วันที่ไปปิกนิกไง ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่วันที่นั่งใส่เออเออที่นั่งใส่
ที่ไปหนูไป3 คนที่มันที่ไปปิกนิกอะ วันนั้นมันไม่คุยกับพี่ทั้งวันเลย
จริงเหรอ
เออมันงอน
ทำไมอ่ะฮอนงอนทำไม
มันน้อย
โอ้ยนายว่าทุกคนเนี่ย
มันจริงไอ้แดเนียลมันไม่ได้เฟกอะไรใส่หนู
เหรอหนูไม่รู้หนูดูไม่ออก
ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษ
ไม่ได้เฟกไม่ได้เฟกกับหนูเลยพูดเลยจริงๆอ่ะ
ไม่รู้ดูไม่ออกเพราะว่า
ดูไม่ออกก็พูดเนี่ยก็เชื่อพี่บ้างเถอะ
<laughs>
พี่เชื่อหนูพูดอะไรพี่เชื่อหนูตลอด
เหรอใช่เหรอเชื่ออะไร
เออ เออ เชื่อ
หนูบอกไปว่าหนูอะชอบพี่คนเดียวพี่เอ้ยหนูไม่ชอบพี่บีแบบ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 อย่างนี้
ทุกอย่างอ่ะ เนี่ยแต่การกระทำไม่ตรงกันเนี่ย
แหม
<laughs> อะไรกินก็
ว่า <laughs> หนู